ถึงงบประมาณที่สสสสมทบเพิ่มเติม จากข้อตกลงโครงการทุกท่านจะเห็นว่ามีงบส่วนหนึ่งที่สสสสนับสนุนเพิ่มเติมอีกจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับ หนึ่ง ค่าจัดทำป้ายสถานที่ปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยมีตราสัญลักษณ์สสสสำหรับติดในบริเวณที่จัดกิจกรรมทุกครั้งจำนวน หนึ่งพัน บาท สอง ค่าจัดทำรายงานส่งสสสผ่านระบบรายงานความก้าวหน้าโครงการออนไลน์จำนวน สองพัน บาท สาม ค่าเดินทาง ค่าที่พัก กรณีเข้าร่วมประชุมกับหน่วยจัดการหรือสสส รวมทั้งค่าจัดทำนิทรรศการถ้ามีอีกจำนวน เจ็ดพัน บาท การรายงานทั้งสามส่วนกิจกรรมนี้ให้รายงานรวมอยู่ในวัตถุประสงค์ที่หนึ่ง โดยต้องมีรายละเอียดของกิจกรรมและรูปภาพประกอบให้ชัดเจน ห้ามนำไปสร้างเป็นวัตถุประสงค์ใหม่ ห้ามนำไปใส่ในรายงานการเงินในช่องรายจ่ายอื่นๆ และห้ามนำไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมของโครงการ ลักษณะการเขียนรายงานให้สมบูรณ์ เช่น ระบุว่าเวทีปฐมนิเทศ วันที่จัดกิจกรรมวันที่เท่าไหร่ สถานที่อะไร กลุ่มเป้าหมายมีใครบ้าง รายละเอียดที่เกิดขึ้นในกิจกรรม ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร และผลที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมค่ะ